เราได้ภารกิจก็คือให้ไปเก็บเห็ดขอนขาวตรงนั้นนะคะ มาดูว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า
บอนมันแห้งจะพร้อมปูหุ่นบอก
บัวย่ายบัวแหง
ที่เอาเก็บเอาโลดลูก
นี่นะคะ ทุกคนเรากำลังจะออกไปนานะคะ เราจะเอาต้นไม้ไปปลูกกัน
โอ้ยขี้กระเดียนเนี่ยเอาออกขยับไป
มีต้นบักซีด้านะคะเอา ไม่หรอก
เอาอันนี้เขาจะเฮ็ดจังไดบัดนี้
แม่ มันต้องวางข้างในหรือเปล่า
เลย มา โอ้
แม่เดี๋ยว
ย
อะไรนะคะ
อันนี้ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าเคโล
เคโล
ใช่
ทำไมพี่ฝ้ายไม่ตั้งชื่อว่าแครอทเลยอ่ะ
เพราะว่ามันสีเขียวไง ถ้ามันสีส้มจะตั้งชื่อว่าแครอทอยู่ นี่คุณยายเราก็จะไปนานะ
แครอท แครอทเคโลไงเคโลทั้งแคโล
นี่
เคโลเคโลเคโลอะไร ทำไมเกน่ายิ้ม
โอได้ตัวอะไรลูกอยู่ในมือ โชว์ ชื่ออะไรรู้ไหม
ถามว่า
ขาวมากไหมลูก ขาวมาก
เอา
เด็กๆตื่นเต้นมากเลย
คืออะไรอ่ะ
ที่น้ำอยู่นี่อยู่ไสก็จะ
ตอนนี้นะคะนี่เราได้ถังมาหนึ่งใบนะคะไทยบาทเออว่ากะคู่นะคะ เราจะไปเก็บผักสวนครัวกันนะ ดูกล้วยคุณแม่นะคะ แบบเครือแบบลูกโตมาก คะทายเก็บสิลูก นี่เก็บเลยก็ได้
มันขั้นเลยลูก
ระวังมัน
น่นน่น
กล้วยมันคือใบใหญ่
แม่นอยู่แม่
ใบใหญ่อีหลีอาจารย์แม่
ได้ไหมลูก อ่ะ ไป
มีอีกเปล่า หมดแล้ว
สองมีสองลูก
เออนั่นหอนท่วมอาจารย์นี่เด้ก่อนนึง
อันนั้นมันเริ่มแก่ลูกไม่เอาแล้วอันนั้น
หน้าสามนอปลูกจังไม่ได้ หน่วยละหั่น คุณน่ะนอมันห้อมออกกันสิเอานอนไปขยายด้วย
ไหนแม่ใบไหนบ้างใบใหญ่
เนี่ย KruFai เห็นไหมเนี่ย ใบใหญ่อีหลีเด้
เออ
กล้วยน่ะใบใหญ่ ใหญ่ โอ้นี่เด็กยังว่าพ่นนี่จะได้เอาออกแล้วเนี่ยอาจารย์นี่ดิ
เราจะเอาไปทำซุปมะเขือนะคะทุกคน หรือว่าเงียนบักเขือ นี่ค่ะ โอ้ได้เยอะแล้ว
เออเก็บไปอันพักที
บอท่านในงานหัวเดียวคุณ
ที่อ๋อ
ตำกล้วย ตำกล้วยดิบไหนไม่ใช่
จักไม่ยังบ่ได้มาหรอกก็มานั่นลูก
เอาไปตำ
เมื่อหายที่นั่งบ้านมาเสียบ
ตัวค่าตัวแพง
อย่างนี้
10 บาท น้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลย
อีฝ้ายครับกระโดดข้ามไปเลยครับ นู่นนะครับ <laughs> อยู่นู่นเลย
ทุกคนคะเราได้ภารกิจก็คือให้ไปเก็บเห็ดขอนขาวตรงนั้นนะคะ มาดูว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ไปเฮ็ดอยู่ไสเดิน ตอนมันแห้งก็พร้อมปูคุณบอก
บัวย่ายบัวแหง
ที่เอาเก็บเอาโลดลูก นั่น
น้ำก็ใสอยู่ กูก็เล่นไป
เล่นได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ อุ้ยเห็ดขอนขาว เดี๋ยวไปยังนี่นั่ง โอ้ มะขามหวานใส่
เอาไปทำซุปเห็ดอร่อยเลยนะเนี่ย
เนาะ
ซุปเห็ดครับ
กำลังอ่อนๆด้วยค่ะ
ซุปเห็ดนี่ใส่ใบมะขามอร่อยเลยนะ
บวกเมื่อนั่นเนี่ย สองหน่วยอาจารย์ผู้ใด
มาแล้ว
Mission complete
เย้ ไปต่อ ป้าได้บักบัว
บักบัวสองหน่วยผู้นั่ง
ใส่
นั่น
ป้าต้องปีน
เอาคุณท้อง
สองหน่วยน่ะ
ต้องหาไม้มาต่อยเอาไม้อาจารย์ โอ้ยตะกี้ก็ย้ายคือกันนะ
และภารกิจของเรานะคะ ที่เราเดินมาไกลขนาดนี้ทุกคนก็คือมาเก็บผักขี้เหล็กนะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไร
ไหนมึงดู
ภารกิจที่สุด
อย่างไรจุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This is ผักขี้เหล็ก okay? Do you know? Do you know?
เนอะ
ผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็ก
Yes.
ผักขี้เหล็ก
เนี่ยเราก็จะเก็บยอดอ่อนนะคะ
เออ
ไปต้ม ถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบขมๆหน่อยก็อาจจะต้ม1 ถึง 2 น้ำอะไรเงี้ย
หน่อไม้ก็มี
แต่ถ้าใครชอบให้มันออกรสจืดๆ ก็คือยิ่งต้มเยอะเท่าไหร่เขาก็จะจืดขึ้นเท่านั้นนะคะ
ว่ามีบักแตงบ้างนะ
แกงอยู่ใส่ลูกบอกที่ว่า
เอ้า
ว่าอยู่กับที่นั่นนะแสง
อันนี้ก็ผักแล้วเนี่ย
มา
ไม่ใช่นะพี่ฝ้ายไม่ใช่ผักนะ
แล้วก็นี่ นี่ไงมันกินได้
กินได้เลยเหรอไม่บอกกล้วยนะ
อ่ะ
เอานะ
ใส่ได้
นี่
ฉันไม่บอก
โอ้ยอยู่ข้างในก็มี เราตั้งไว้ตรงนี้ คุณยายยังเอื้อมเอา
เอาระบุนะเออ
ภารกิจที่สองกำลังเริ่มขึ้นแล้ว
คุณยายเราเก็บตรงถึงใบตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
อัน
ได้ไหมคะ
เอาเจ้าอ่อนๆมานี่ก็ได้จังซี่วันนี้ก็เด็ดเอาจังซี่น้อยนี่เดียว
อ๋อ
เอาค่อย
เข้าใจแล้ว
เออ
เพราะว่ายังไงตอนเราเอาไปทำเราก็ต้องเอาแต่ใบอ่อนๆมาใช่ไหมคะ
เออนี่จังซี่
อ๋อ
จังซี่เฮาก็เอาโลดนี่น้อยเนี่ยเอานะ
โอเค
นั่น
นี่เราเหลือกิ่งนี้
อืม
กิ่งภาษาอีสานก็คืองานะคะ งา
งามัน
ง่าช้างครับ
แมนค่ะ ส่วนภาษาอังกฤษเรียกว่า branch นะคะ
อ่อนอ่อนหลายมันก็เป็นเอเล่เนาะน้อยเนาะ
แมน
อาจารย์ก็ได้ เฮาเก็บน้ำก้นเราดีนะ
แล้วเอาแต่อ่อนไปดับ
เออ เก่าจังซี่
โอเค
นี่เห็นบ่นี่ ขนาดน้ำก้นเราดิ
นี่เก็บได้ผสมน้อยทุกคนก็ได้เยอะแล้วนะ
น่าอร่อยมากเลยครับ
ไป เป็นหนึ่งต่อ
ส่วนทางโน้นมีบั้งไฟขึ้นครับผม
โอ้ยน้อยเดียว
ไหนนี่ไง
พักขี้เล็กขาวนี่บัดนี้
เอ้าไม่เหมือนกันเหรอคุณยาย
บอยขี้เล็กแดงขี้เล็กขาวคุณ
อยู่ข้างบนก็มี
อยู่ช่องสูงสูงโอ้ยผลงามเนาะนั่ง
งามมาก
ดัมเมเยอร์อายุคือดัมเมเยอร์นี่ อายุกับนี่คือดัมเมเยอร์
คุณน่ะสูงสูงคุณอาจารย์
เฮ้ยเหมือนมีคนมาเก็บ เคยมาเก็บไปแล้ว แล้วมันก็
ลูกย่านย่างเดียวย่านแมงบง
ออกยอดออกมา โอ้
โอ้
ไม่เอาคุณยาย
อาจารย์แล้วย่านแมงบง
แมนคุณยาย
ที่ว่าว่าย่านนี้ แต่ว่าตัวใหญ่ย่านอาจารย์ตัวน้อยๆนี่ถือว่าย่าน
โหยอดแบบยอดอ่อนมากทุกคน
เออน้อย
เอาไปแกงก็สิเป็นอ้วนรั่วดีเนาะ
เอออวดตัวจ้ะ
อ้วนรั่ว
ได้อยู่ว่ะ เห็ดฟันขาว
เออเออ เออหมดกัด โอ้ หมดกัดอีหลี
พวกคดีอยู่อาจารย์นี่นั่ง
แบบนี้
เอานั่งเอา
ตอนนี้มีคนก่อกวน
อาจารย์เก็บเดียวถ้าเราเก็บ
ภารกิจ
หมดกัด
เอง
จะไม่เสร็จ
เราต้องทำต่อ
นี่ ที่เราก็บ่เอาหน่อยเราย่านแมงบง
ชาได้สั้น
แต่ว่ามันมาท่านได้มีเหรอ มาท่านได้แรง
หมดหมดละ ตอนนี้เขาบ่เอาดอกซุ่มนี้หมด
ยายมองดูนี่มันบักอยู่มันเล่นไฟ
โอ้ทุกคนนี้ได้เยอะเลย
เยอะ เศร้าเดี๋ยวนี้
ว้าว
ย่านยาเฒ่าบ่
ตอนนี้พี่ฝ้ายเก็บ
ฮะ
ใบไปประมาณ500,000ใบแล้วผม
<laughs> เยอะมาก
เยอะ ไอ้
ยา
มีหน่อไม้ไหมลูก
ทำไม
มันสิใหม่อันสวนอันนั้นกล้วยยาเสียง
บอกแล้วสถานการณ์
มาเรียกกัน
เหม็น
มาเรียกกัน
โอเคอุ้ยแต่เหลืออีกนิดนึง
โอ้
อุ้ยนี่ข้างบนก็เหลือ
โอ้ยโอ้ย งาน อาจารย์เรายันมันบง บ่มีดอกว่าซั่น
ที่มันอยากให้อันนี้เข้ามาเก็บ
โอ
จัง้ทีแรง
ก็จงมาให้หนูมาเก็บ
ต้องแย่งซีนหาเอวี ตาเขียวปับ ตาเขียวปับ
โอ้ยคืองามแท้นั่น
เนาะ
เนาะ นี่เด้อทั้งคน นี่เด้อ ตัวตาดีลูกเลย แม่บ่เห็นดีตาหลัง เห็นแต่ตาหน้า
มีสองตา
ผู้ไป เอา
โอเคค่ะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งกำลังมีเดินขบวนพาเหรดนู่น
หมดขั้นกับมีเด้อเมีย
แม่น หมดหลายต้น
หมดหลาย
หมดมันห่วง
มันห่วง
อุ้ยมดเยอะมากเลย อ่ะได้เยอะอยู่นะเนี่ย
เก็บไปประมาณห้าเก็บไป
โอ้ ได้แกงแบบว่าอิ่มมื้อเย็นเลยค่ะทุกคน
อิ่มน้ำสำราญ
นั่งเก็บ
ไหน
เกี่ยเดี๋ยวดู
เอ้าไงต้นต่ำๆไหม
โอ้ยเก็บเก็บต้นนี้สักครั้งลูกโอ้ย
คนมันเยอะมาก
คือต้นที่ง่ายที่สุดในโลก
รู้สึกว่าเก็บง่ายสุดแล้วตั้งแต่เก็บมา
น้องอยู่ไสล่ะล่ะ
ออกไปน้ำป่า
ไปเดินคณะลูกเสือครับ
อย่าไปทั่วทีบเด้อ
เข้าป่าตั้งแคมป์ทำอาหาร
มันมาค่ายลูกเสือเลยเนาะ
<laughs>
ฮะ
กินได้เปล่า
ไหนเจอเห็ดอะไรลูก
พี่ตาเจอ
ถ่ายน้องสิถ่ายตอ้นน้อง
โอ เอาเก็บ ลูกเอา
ไหนมาให้พี่ฝ้ายดูสิ มาให้คุณย่าดูสิ
ไปเบิ่งเอาไม้ยาเบิ่งดูลูก
มาดิมาดิมาดูดิ
เห็ดคอนขาวหรือเปล่าอ่ะให้กล้องดูซิเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ด
เห็ดคอนขาว
เห็ดคอนขาวไปใหญ่
เออเห็ดคอนขาว
โอ้เก่งจังเลย
อันนี้จะ
พี่จ้าไปเจอพี่จ้าบอกพี่ปาย
เหรอคะเก่งมาก
นี่ทราบเอา
ไป
เอาใส่
ไปใส่
เอาไปใส่คู่เอาไปใส่คู่ไป
ในถังไว้ลูกไป
ไป
แกงใส่หน่อไม้
นะวางไว้ตรงนี้
นู่นไปวางไม่นู่นเลย
เก่งมาก
เจอเห็ดด้วย เจอเห็ดอีกไหม
อันนี้เลยนะ
โอ้ทุกคนดู ได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ผมนึกว่ามาเก็บตะไบนะเนี่ย ไม่เก็บอย่างอื่น
เออ เอานี่ไงต้นนี้ก็มีอีก
นี่ตัวนะ
วันนี้นะคะ นี่เราก็มาเก็บผักนะทุกคนไปทำกินมื้อเย็นกันนะคะ คุณยายก็ออกมาด้วยวันนี้
เออ ออกมา
มันได้มาออกกำลังกายเนาะ
จ้าเอาออกกำลังกายตัว
ต้นกล้วยก็งามงาม
เออต้นกล้วยก็งาม ใครใส่ต้นกล้วยน้ำแน่
คุณยายอยากให้เห็นต้นกล้วยทุกคนดู
เออ เออนั่น
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปพวกเรานะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าKruFaiจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย